ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะ เพลงดังมาก ไม่รู้ว่าจะได้ยินหรือเปล่า คือตอนนี้หนาวมาก ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปเยอะมาก แต่ว่าไม่ค่อยได้ถ่าย ก็คือไม่ได้ถ่ายเลยน่าจะเป็นตัวเดียวที่จะได้ถ่ายนะคะ คือตัวนี้เพราะว่าแบบหนาวมากวันนี้เราจะมาลองทำภารกิจ เรียกว่าเป็นภารกิจเลยละกัน เพราะว่าไม่ได้อยากจะทำขนาดนั้น แต่ว่ามีคน request มานะคะ มีคนเรียกร้อง คือตอนนี้ที่เกาหลีมันมีเมนูหนึ่งนะคะ ชื่อว่า ช็อคมิ้นท์เบอร์เกอร์
ช็อคมิ้นท์เบอร์เกอร์
ปวดหัวเลยขนาดนี้เป็นคนที่ชอบช็อคมิ้นท์แต่ว่าพอเห็นรูปแล้วก็ได้ยินว่ามีการเอาช็อคมิ้นท์นะคะ มาทำเบอร์เกอร์ ก็รู้สึกมันบ่ได้บ่แต่ว่านั่นแหละไม่ได้หรือได้ยังไง ก็วันนี้ก็จะมาลองกินนะคะ อยู่ที่ร้านนี้ฮิมนันดาเบอร์เกอร์นะคะ ถ้าใครมาช่วงนี้น่าจะมีโอกาสได้ลองกินนะ แต่มันน่าลองจริงเหรอ ดูดิ มันคือเหรอ มันเป็นตาเหรอ 음식 나왔습니다 มาละเบอร์เกอร์มิ้นท์ช็อก เห็นความมิ้นท์ข้างในบอก มันน่าจะเป็นแบบโอริโอมิ้นท์อะไรประมาณนี้ซึ่งนี่คิดว่ามันคงจะแย่มาก แต่ว่าก็นั่นแหละเผื่อมันดีไงคะ ต้องคิดให้แย่ไปก่อน เดี๋ยวเรามาลองกินกัน เปิดดูข้างในก่อน ข้างในเป็นโอริโอ แล้วก็มันเหมือนแบบอะไรครีมๆอยู่ข้างในอ่ะ เราถอดไส้เขาดิ ข้างในก็จะ มีเหมือนหอม เหมือนเบอร์เกอร์นะคะ แล้วก็มีช็อกเป็นมิ้นท์ มีโอรีโอ ว่าไม่ได้นางมีหมูด้วยนะจ๊ะ อ่ะ ชีวิตนี้ ครั้งเดียว จริงๆร้านเนี้ยมีเมนูน่ากินเยอะมากนะคะ แต่ว่ามีเมนูที่ไม่น่ากินก็คือนี้แหละ เอ้า เฮ้ย เราโอเคอยู่ มันไม่ได้แบบ worse มาก แต่ว่าตอนนี้เรายังกัดไม่ถึงตรงช็อคมิ้นท์นะ หมายถึงยังไม่ตรงโดนโอริโออ่ะ เดี๋ยวลองกินโอริโอกันนะคะ เฮ้ยไม่แย่ แต่ก็ไม่ได้ดีนะ มันก็กินด้วยกันได้ แต่ว่า กินด้วยกันทำไม เป็นรสชาติงงๆ ก็คือเหมือนกินเบอร์เกอร์แล้วก็เอา โอริโอมิ้นท์ช็อกมากัดกินพร้อมกันอะ ถามว่าทำได้ไหมทำได้ เพราะว่าทำนี้ทำอยู่ แต่ ทำทำไม ใครบอกว่าปกติไม่กินน้ำอัดลมด้วย แต่ว่ากลัวไม่อร่อย เลยสั่งน้ำอัดลมมา เอาจริงหมูเขาอะโอเคเลยไอตัวเนื้อข้างในอะค่ะ โอเค หอมโอเคคือแบบเป็นเบอร์เกอร์ที่โอเคปกติ แค่ มันมีซอสมิ้นท์จางๆแบบไม่ได้เข้มอะ มาซอสอยู่ตรงเนี้ยเฉยๆ ซึ่งกินเข้าไปก็ไม่ได้แย่ แต่กินทำไม แล้วมันก็ เข้ากับชีสนะ ดูกินโอริโอ เอาเนื้อเขาอะค่ะ อร่อยเลย มันไม่ได้มีความแบบมิ้นท์ขนาดนั้นอะ แบบไม่ได้มิ้นท์ช็อปแบบตะโกนนะมันจะตะโกนตอนที่เรากินโอริโอเข้าไปนะ ก็ถือว่าแปลกดี แล้วตัว ช็อคมิ้นท์อะโอริโอช็อคมิ้นท์อะ กรอบ อีกอย่างหนึ่งที่ขอชื่นชมนะคะก็คือเขา ย่างขนมปังมาดีมาก อร่อยเลย ขนมปังกินเดี่ยวๆก็อร่อยเมื่อกี้แอบกัดขนมปังไปหน่อยเดียวขนมปังอร่อย ชีสก็ดี จริงๆน่าจะทำแบบ เฟรนช์ฟรายจิ้มช็อคมิ้นท์อะไรอย่างงี้มี น่าจะโอนะ เอาจริงไม่แย่นะโอเคเลย เหมือนกินเบอร์เกอร์หวานๆอะ dip อันนี้ดีมากเลยอะ dip เบอร์เกอร์ไม่หลุด เนื้ออร่อยค่ะ แต่ถามว่าให้กินอีกไหมอะ ไม่เห็นประโยชน์ แต่มิวว่าเบอร์เกอร์ทั่วไปของเขาต้องโอเคประมาณหนึ่งเลย เพราะว่า เท่านี้ก็รู้สึกเลยว่าเนื้อแล้วก็พวกแบบเครื่องข้างในอะไรเงี้ยค่ะหอมชีสอะไรเงี้ย อร่อย คือรสชาติมันเป็นคนละทิศคนละทางมาก ว่าไปกินก็จะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวขอตัวไปกินอันนี้ให้หมดนะคะคิดว่ากินหมดแหละเพราะมันโอเคอยู่ไม่แบบ แย่อะมันก็ถือว่ากินได้แต่ว่าไม่ต้องกินอีกก็ดี
되게 싸네. 뭐 먹을까? 여기 안에서 먹고 어떻게 세트로 할 거야? 아니면 세트로 할 거야?